เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับสอบปากคำพยานฝั่งผู้ต้องหา ทุก ลุกทุบโต๊ะชี้หน้าบอกมันคือแชร์ลูกโซ่ ก็นั่นแหละครับ ถูกต้องหรือเปล่าก็นั่นแหละพนักงานสอบสวนเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ตั้งมาเนี่ยเฮ้ยกูต้องสอบให้เป็นแชร์ลูกโซ่เท่านั้นหรือเปล่า เพราะถ้าไม่งั้นพวกกูเสียหน้า กูตั้งธงมาแล้วกูออกหมายจับแล้ว เพราะฉะนั้นกูต้องมันต้องเป็นแชร์ลูกโซ่ถ้ามึงบอกว่าไม่ใช่แชร์แชร์ลูกโซ่หรือมึงบอกที่ขัดกับกูอะกูไม่พอใจ หรือเปล่า แล้วผมบอกเลยครับ วันนี้มีข่าวดีบอก นะมีข่าวดีบอก นะครับ เก้าพัน คนนะครับ เก้าพัน กว่าคนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหาย แล้วให้การไม่ได้เป็นความจริง ให้การเป็นข้อมูลเท็จ นะครับ ก็เตรียมถูกดำเนินคดีได้เลยครับ